สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพจแอดมินบ้านเฮาหรือเพจดุนแดงบ้านเฮามื้อนี้มาในรูปแบบจะพามาเบิ้งรถนะครับผมตอนนี้ผมยืนอยู่ร้าน หมูเงินล้านฟาร์มนะครับผมซึ่งมีโอกาสได้มาทดลองขับรถ Nissan ตัวใหม่ ซึ่งเป็นรถต้องบอกว่าเป็นรถอีกอย่างที่งามมากๆท่านผู้ชม มื้อนี้ง่ายๆเลยมื้อนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาเบิ้งรถนี่โอ้โหสวยงามมากๆนะสวยงามมากๆอยากได้นี่อยากได้ผู้ใดจะเป็นสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนซื้อรถ Nissan รุ่นใหม่ให้ขี่แน่นอนนี่เนาะนี่เบิ่ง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 ท่านผู้ชม งามมากๆ Nissan อเมร่านะครับผมรายละเอียดต่างๆผมโหเดี๋ยวผมจะถาม พี่เซลคุณอั๋นนะเดี๋ยวผมจะเข้าไปทับเข้าไปถามนี่คือรถเก๋งนะครับส่วนบ้านเขายังมีรถกระบะอีกนะครับเป็น Nissan นาวาร่าพี่น้อง สวยงามมากๆนะครับผู้ใดที่ชื่นชอบรถ ค่าย Nissan นะครับต้องมาเบิ้งตอนนี้เพิ่น เอามาเปิดบูธอยู่ร้านหมูเงินล้านครับท่านผู้ชมหมูเงินล้าน เพิ่นปูดเปิดปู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 ดว่าท่านเปิดนะท่านผู้ชม นี่มาเบิ้งเดี๋ยวก่อนผมจะพาไปขี่รถเดี๋ยวผมจะพาไปขี่รถคันนั้น คุณบัวอะไรว่างามงามจ้าเดี๋ยวผมพามาเบิ้งภายในรถคันนี้ก่อนหน่อยเปิดอลังการงานสร้าง ท่านผู้ชมเอาเขาเปิดไอ้ข้างในนี่ยังไงนี่ โอ้โหสวยงามมากๆเจนนี่ คุณสุวิทย์ว่าสวยงามมากแมนเบิงเบิงเบิงเป็นรถ Nissan กระบะ Nissan นะครับนี่ เป็นแคปนะรายละเอียดเดี๋ยวผมเข้าไปถามคุณอั๋นก่อนนะเข้าไปถามคุณอั๋นก่อน คุณอั๋นครับสวัสดีครับคุณอั๋นขอถามหน่อยขอถามเนี่ย ไอ้ นี่เป็น รถกระบะ Nissan เครื่องยังรายละเอียดขอเพิ่มเติมนะ
ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับผมก็ขออนุญาตถอดแมสแล้วกันนะครับ
จะได้พูดได้ยินเสียงนะ
ได้ยินเสียงจะได้ยินเสียงเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำครับผมตัวนี้เป็นตัว
ครับ
New Navara นะครับตัวนี้จะเป็น cab ตัวรุ่นท็อปเลยนะครับรุ่นท็อปของเราก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับสิ่งที่ลูกค้า ที่จะได้ในตัวใหม่นะครับเรานำเทคโนโลยีของ Intelligent Mobility นะครับเป็นเทคโนโลยีของ Nissan ของการแนะนำ
ครับ
แฟนเพจทุกท่านนะครับตัวที่อยากแนะนำให้ลูกค้า
โอ้โห
ลูกเพจ ดูก็คือตัว นะครับตัวนี้จะเป็น
มันคืออะไรครับ
ตัวระบบเรดาร์เซนเซอร์นะครับ
นี่คือเรดาร์เซนเซอร์
เรดาร์เซนเซอร์จะฝังอยู่ใต้โลโก้ตรงกระจังหน้าของ
อ๋อ
Nissan เราตัวนี้จะเป็นเทคโนโลยีที่ช่วยนะครับเตือนก่อนการชนด้านหน้านะครับหรือจะมีในรถที่เป็นราคาที่แบบระดับล้านนะครับระดับ premium car ตัวนี้เรานำมาใส่ตัว New Navara ให้ลูกค้า บ้านเราได้ใช้กันนะ
เครื่องเท่าไหร่นี่เครื่องเท่าไหร่นี่
ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่นะครับเป็นเครื่องยนต์
ตัวใหม่
2.3 ลิตรนะครับ twin turbo นะครับตัวนี้ 190 แรงม้านะครับเป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกันกับตัว New Nissan Terra นะครับเครื่องยนต์ตัวเดียวกันครับผม
เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน
เชิญครับเชิญครับ
พี่เปิดฝั่งนู้นเลย นี่ท่านผู้ชมเอ้ยเบิ่ง รถป้ายแดงเลยด้วยนี่เสียงเบามาก คุณอั๋นเสียงเบามาก
ครับผม เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นข้างบนนะครับ นี่นะครับเทคโนโลยีตัวใหม่นะครับที่เข้ามาก็คือ Smart Key นะครับตัว Intelligent Key ของเรานะครับปุ่มสตาร์ทเลยนะครับ
ครับ
นะครับหน้าจอสวยมากนะครับ หน้าจอ7สี ตัว 7 นิ้วตัวนี้นะครับ ก็จะมีตัวนะฮะตัว IFCW นะครับเป็นเรดาร์เซ็นเซอร์ตรวจจับวัตถุเคลื่อนไหวด้านหน้าก่อนการชนนะครับ หน้าจอเราก็ยังคงให้ 8 นิ้วเหมือนเดิมนะครับ พร้อมตัวกล้องรอบคันนะครับ ตัวนี้มีให้นะครับกล้องทั้งหมด 4 ตัวนะครับ
ไหนในกล้องรอบคัน ทันสมัยแท้
นี่ครับกล้องทั้งหมด 4 ตัวเลยนะครับ อันนี้จะเป็นกล้องตัวนี้อันนี้คือกล้องด้านหน้านะครับผมนะครับ
หน้าเหรอ
อันนี้กล้องด้านหน้านะครับ
เอานึกว่าข้างหลัง
ด้านหลังก็เข้าสู่ด้านหลังมีเรดาร์ให้ด้วยนะครับเรดาร์เราก็จะมีทั้งเซ็นเซอร์ มีทั้งเรดาร์ตรวจจับวัตถุเคลื่อนไหวด้านหลังนะครับ เทคโนโลยีดีๆนะครับ ที่ใส่มาให้นาวาร่านะครับ เพราะฉะนั้นราคาคุ้มค่าแน่นอนนะ
เท่าไหร่ครับคันนี้ครับ
คันนี้อยู่ที่800,000 ต้นๆนะครับ
800,000 ต้นต้นเป็นตัวท็อปใช่ไหมครับ
เป็นสำหรับ cab สำหรับ
สำหรับแคป
รุ่นนี้คือรุ่นท็อปครับผมรุ่นนี้คือรุ่นท็อปในส่วนของตัว cab แล้ว
ถ้าผู้ใดสนใจนี่มีเงินอยู่ศีรษะหามือนี่ออกได้ป่ะครับ
ครับผม สบายครับผมนะครับ ใช้เงิน
ติดแบ็คลิสต์ติดแบ็คลิสต์นี่ออกได้ป่ะ
ติดแบ็คลิสติดแบ็คลิสเดี๋ยวมาคุยกันเป็นเคสต่อเคสครับผมเดี๋ยวดูเคสต่อเคสนะครับว่าแบบไหนนะครับ
ต้องมาคุยกันก่อน อ๋ อ
เรามีทางออกให้ลูกค้านะครับ มีหลายทางเลือกนะครับ หรือถ้าเป็นลูกค้าเก่า Nissan ลีสซิ่งนะครับ ตอนนี้เรามีแคมเปญฟรีดาวน์นะครับ มีผ่อนถูกนะครับ มีดอกเบี้ยถูก 0.99 เท่านี้ลูกค้าก็ได้เลยนะครับ มีเงินมีงบเท่าไหร่จำกัดมีงบอยู่จำกัดมีงบอยู่ก้อนหนึ่งนะครับ
ครับ
บอกเราได้นะครับเดี๋ยวจัดสรรตามงบประมาณที่ลูกค้าคุยได้ทุกเงื่อนไขครับผมบริการ
คุยได้คุยได้
Nissan นางรองนะครับ
เยี่ยมเยี่ยม
Nissan นางรอง
เอามาเปิดบูธจักมือจักย้ำนี่ครับผม
อยู่3วันครับ เรามาวันนี้วันที่2 นะครับอยู่พรุ่งนี้อีก1วันนะครับพรุ่งนี้อีก1วันนะครับ
วันที่2แล้ว ครับ
ตั้งแต่ สายๆหน่อยสัก9โมงเป็นต้นไปทดลองขับได้มาทดลองขับในงานเลยนะครับ
ทดลองขับได้ไหมครับ
เรามีคูปองเดี๋ยวฝากทางเพจนิดนึงนะครับ
ไหนคูปองแบบไหน
ตัวนี้จะเป็นคูปองมูลค่า100 บาท
ได้ 100 บาททำอะไรได้บ้างนี่คูปองนี่
นะครับตัวนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับ สามารถซื้อสินค้าใน
ในหมู่เงินล้าน
แลนด์มาร์คหมูเงินล้านนะครับมูลค่า 100 บาทในนี้ได้เลยนะครับ
อ๋อในหมู่เงินล้าน
มารับที่เดี๋ยวฝากพี่ไปด้วยเนาะเดี๋ยวฝากพี่ให้ทั้งหมดตัวนี้มีทั้งหมด 7ใบนะครับมูลค่า100
ได้ ได้
บาทนะครับนำมาใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวฝากพี่ฝากด้วยนะครับ
นี่ก็คือคนที่จะได้ต้องมาทดลองขับใช่ไหม
ทดลองขับด้วยมาเยี่ยมบูธได้นะครับ หรือเล่นเกมเดี๋ยวพี่ฝากแจกในเพจก็ได้นะครับใครมีเกมมีอะไรเล่นเล่นได้เลยนะครับผม
ได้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  ได้
นะครับ
โอ้ผมอยากขับแต่อยากขับคันโน้นนะครับ
คันนู้นก็ได้ครับเดี๋ยวผมพาไปขับเดี๋ยวพาไปขับ
ไปดู ต่อไปไปดูรถเก๋ง ขับรถเก๋งนี่แหละพี่น้องเอ้ยเบิ่งรถกระบะมันคันบักใหญ่บักโตได้นี่ มาทดลองขับได้ครับคุณสมพรและปิ่นไปเบิ้งไหนคุณอันแนะนำต่อหน่อยแนะนำต่อหน่อย
นี่เป็นตัว new model เลยนะครับเป็นตัว All New Nissan นวัต
โอ้
Nissan ตัวอเมร่านะครับ
ครับ
ตัวนี้จะตัวที่เราเห็นจะเป็นรุ่นท็อปเลยนะครับไอโลโก้เมื่อสักครู่นี้เราเห็นอยู่ในตัว New Navara
ครับ
นะครับส่วนของรถเก๋งมีเหมือนกันครับมีเหมือนกันแต่อยู่ในโลโก้นะครับโลโก้ที่เป็น
ครับ อยู่ตรงไหนเอ่ย อ๋อ
Nissan ตัวนี้เลยนะครับ
เซ็นเซอร์จะอยู่ในนี่เห็นป่ะครับ
จะอยู่ในนี้ครับเซนเซอร์เรดาร์หรือเป็นเรดาร์เซนเซอร์นะครับตรวจจับวัตถุเคลื่อนไหวเหมือนกันนะครับผม
ครับ มันผมมองเผินๆว่าเป็นรถสปอร์ตไหมครับ
<laughs> นะครับสีนี้ก็เป็นสีใหม่นะครับคุณพี่สีใหม่ก็จะเป็นสีเดียวกับ
สีใหม่เขาเรียกสีอะไร
เป็นสีเทา
สีเทา
เป็นรหัสสีเดียวกันกับตัว Nissan GTR
โอ้ยตัวเดียวกันกับนี่ GTR เลยนะ
คือรหัสสีเดียวกันกับ GTR เลยนะครับ
แสดงว่านาวาร่านี่คือเป็นรุ่นน้องของ GTR เพราะ GTR มันเป็นค่ายของ
เป็นของ Nissan
Nissan เหมือนกันนะ
นะครับรถสปอร์ต นะครับลูกค้าคือสีนี้ขายดีมากนะครับลูกค้าต้องการเยอะมากนะครับเนื่องจากเป็นสีใหม่ด้วยนะครับแล้วก็เป็นสีของรถสปอร์ต GTR เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ใหม่เหมือนกัน
เครื่องยนต์เท่าไหร่ครับ เครื่องยนต์ใหม่
1.0 เทอร์โบนะครับ
เครื่อง 1,000 คันบักใหญ่นี่นะ
1,000 เทอร์โบนี่แหละครับนี่นะครับเครื่อง 1,000 เทอร์โบ
โอ้คันบักใหญ่นี่
100 แรงม้านะครับเพิ่มขึ้นจากตัวเก่าเครื่องตัวเก่าเป็นเครื่อง 1,279
100 โอ้โห ยังที่ต้องทดลอง
ตัวนี้ต้องลองครับนี่มาลองได้นะครับประหยัดด้วยได้ของความประหยัดได้ราคาที่ไม่สูงมากนะครับราคาตัวท็อปเราเสนอราคาอยู่ที่
ประหยัด
639,000 บาท
ครับ
นะครับผมประหยัดน้ำมันสูงสุดอยู่ที่ 23.3 กิโลลิตรนะครับเพิ่มจากตัวอีโคคาร์เฟสแรกคือ
23
20 กิโลเมตรต่อลิตร
แสดงว่าประหยัดกว่าอีโคคาร์ตัวแรก
ประหยัดขึ้น ไม่ใช่ครับประหยัดขึ้น
แต่แรงกว่า
แรงขึ้นประหยัดกว่า
อีโคคาร์ไอ้นาวาร่าตัวแรกเครื่องยนต์เท่าไหร่ครับ
เวลาตัวแรกก็คือจะเป็น 1,200 cc
1,200
ครับประหยัดน้ำมัน
แต่ตัวนี้ 1,000
1,000 เทอร์โบ
เป็นเทอร์โบตัวเก่าไม่มีเทอร์โบ
ตัวเราไม่มีเทอร์โบนะครับ
อ๋อเหยียบแต่เพราะผมเคยเหยียบ Nissan รุ่นเก่าอยู่แบบไม่ค่อยออกไหม
เหยียบแซงยากนี้
อ๋ออยากเหยียบอยากเหยียบอยากเหยียบไปเบิ้งข้างใน
ต้อง
พี่อันมาเบิ้งข้างในพี่อันมาเบิ้งข้างใน
เชิญครับเชิญครับ
อ๋อโอ
น้
ยี่
นะครับ
ว่าเป็นรถซุปเปอร์คาร์ท่านผู้ชม อยากขี่อยากขี่มาแอดมินติ๊กมาช่วยถือกล้องหน่อยเร็วๆไปเข้าฝั่งนู้นไปพี่อันเดี๋ยวผมขับเองเดี๋ยวผมขับเอง
ครับผม
นี่ท่านผู้ชมผมพามาจวดเลย เอา แอดมินมาลิคุณมาลิถือนะครับผมอ่ะ ขัดเข็มขัดก่อน
นะครับเข็มขัดนิรภัยก่อนนะครับ
ท่านผู้ชมมาโอ้ยประเทศสตาร์ทอยู่ในเกียร์แล้วสตาร์ทนี่ปุ่มสตาร์ทอยู่นี่
สตาร์ทที่ผมสตาร์ทครับผม
ไม่
นี
มันถือยากผมมาปิด
่
เอาออก
นะแป๊บนึง ท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาขี่รถ Nissan ตัวใหม่
ครับเป็น All New Almera ครับ
ห่อนจักหน่อยแล้ว เหยียบปึ๊บกดสตาร์ท
ในปุ่มสตาร์ทค่ะ
เฮ้ยเครื่องเงียบมากเลยนี่ปุ่มสตาร์ท
ปุ่มสตาร์ทอยู่ด้านนี้ครับ สตาร์ทอยู่ด้านตรงนี้ครับเปลี่ยนจากตัวคอนโซลครับมาไว้อยู่ที่เป็นปุ่มที่
อืม
อ๋อ
ใกล้มือเราใช้งานทุกอย่างเกียร์ปุ่มสตาร์ทจะอยู่รวมกันทั้งหมดครับใช้งานง่ายครับ
โอเคค่ะ
เบิ่งแบบโอ้โหแบบมันเหมือนรถสปอร์ตมากเลยท่านผู้ชมมันเหมือนมากเลย แต่ไม่ใช่รถสปอร์ตนะอีโคคาร์
นี่คืออีโคคาร์ครับนี่คืออีโคคาร์
เดี๋ยวต้องทำเครื่อง 1,000 cc
ครับผม
แต่มันเพิ่มเทอร์โบมาแล้วประหยัดน้ำมันด้วย
ประหยัดเพิ่มขึ้นนะครับประหยัดเพิ่มขึ้นจากตัวเก่าเนี่ยเพิ่มขึ้นอีกเป็น 23.3 กิโลลิตรนะ
เดี๋ยวลองขับลอง
โอเค
เดี๋ยวไปลอง test ได้ดูนะครับ
พี่น้องทางบ้านเฮาผู้ใดอยากมาทดสอบมาได้นะครับมาถึงมือใดเนี่ยมีมือใดเนี่ยมา
ตั้งแต่เราจัดตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนาะเดี๋ยวอีกวันหนึ่งแล้วก็พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะครับเดี๋ยวเชิญลูกค้าทางฝั่งอำเภอโนนดินแดงหรืออำเภอใกล้เคียงนะครับ
ครับผม ครับ
ฝากมาเยี่ยมบูธสัญจรเราได้นะครับแล้วก็มาทดลองขับได้
อยู่ที่ หมูเงินล้านฟาร์มนะครับ
อยู่ที่ หมูเงินล้านนะครับหมูเงินล้านฟาร์มนะครับ
เฮ้ยมันสปอร์ตมากครับท่านผู้ชมมันสุดยอดมาก โอ้พวงมาลัยก็แน่นๆดี
อัตราเร่งมันดี
ดูนะครับ
ลองเหยียบ
ก็ อยากเปลี่ยนเลยแอดมินใส่วีออนอยู่ตอนนี้
หน้าจอสวยนะคะ
หน้าจอสวยมากมัน
อ๋อ
หรูหราท่านผู้ชมมันหรูหรามากๆเลย มากตรงมันประหยัดน้ำมันนี่แหละท่านผู้ชม
ประหยัดน้ำมันด้วย
แล้วอัตราเร่ง
อัตราเร่งดีครับ
ก็ถือว่าดีนะครับดีกว่าบ่ได้เผาอเมร่าเด้อเมร่าตัวเก่าผมเคยใช้
ครับ
อืม
ผมว่าอัตราเร่งอเมร่าตัวเก่ามันเป็นเครื่อง1,200
ครับไม่มีเทอร์โบ
มันอืด เราจะเหยียบอ่ะไอ้นี้ยังส่งนะเนี่ยนี่ส่งจริงๆด้วยเวลาเหยียบคันเร่งท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ
เหยียบคันเร่งส่งเอาไม้มันอยู่ตรงไหนล่ะนี่
เดี๋ยวใหม่ตัวนี้เดี๋ยวเขาต้องไปเซ็ตใหม่ตัวนี้เป็นรถโชว์ครับผม
อ๋อ หมอตัวนี้เป็นรถโชว์ผมเหยียบมาเป็นร้อยแล้วไม้ขึ้น
ครับ เดี๋ยวลองจุดตัวยูเทิร์นก็ได้ครับตัวยูเทิร์นเนี่ยเราจะตอบตัวเวลาเราตอบสนองเวลาออกจากยูเทิร์นตัวเก่ากับตัวใหม่ตัวนี้จะดีขึ้น
อ๋อ
ครับ
ก็คือหรูหราเอาท่านผู้ชมเนี่ยเป็นหนังโอ้ย
หนังให้ด้วย
อืม
สวยงามมากๆนั่งสบายอ่ะเบาะกันนั่งสบายไหมท่านผู้ชมเบาะนั่งสบาย
มีกล้องรอบคันด้วยใช่ไหมคะคัน
สำหรับความปลอดภัยนะครับความปลอดภัยตัวท็อปก็จะมีถุงลมทั้งหมด6จุดนะครับที่นะครับ
ตัวท็อป อืม ค่ะ
อยู่ตรงไหนบ้างครับถุงลม
2ตัวด้านหน้านะครับด้านข้างซ้ายขวานะครับ
ครับ
แล้วก็ม่านถุงลมจะอยู่ด้านบนนะครับตัวนี้จะมีทั้งหมด 6จุดนะครับความปลอดภัยสูง
อ๋อ นี่เห็นไหม อ๋อสวยสุดยอดสุดยอดสุดยอด
หกจุด
ครับที่เป็น SRS Airbag
คือ ราคาเงินสดเท่าไหร่ครับ
ราคาเงินสดสำหรับรุ่นนี้ตัวท็อปอยู่ที่สูงสุดอยู่ที่ 639,000
30,000
639,000
39,000 บาทใช่ครับผม ราคาไม่ถึง 700,000 อยู่ใน
ไม่ถึง 700,000นะครับ
อีโคคาร์ประหยัดเลยนะครับ
หน้าจอสวยนะคะพวงมาลัยก็สวย
พวงมาลัยสปอร์ตอ่ะท่านผู้ชม
อืม body เขาก็สวยนะคะรถอ่ะ
ดูนี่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 
ไปขึ้นเกียร์
มาลิดูตรงนี้ โอ้โหแบบหรูหรามากเลย
เฮ้ยอย่านะ <laughs> เดี๋ยวเราเปลี่ยนนะ
จุดเกียร์ก็
สวย
กระทัดรัดคลาสสิกครับ
ก็สมมติ ผมมีรถคันเก่าอยู่แล้ว
ครับ
จำเป็นไหมต้องเป็นค่าย Nissan ที่จะ turn
เอาไม่ครับรับทุกยี่ห้อใช่ครับ
ไม่จำเป็น รับทุกยี่ห้อด้วย
อืม
รับทุกยี่ห้อทุกแบรนด์ทุกรถก็เรียกว่าทั้งปิกอัพทั้งเก๋งเรารับ turn หมดนะครับมีราคาเรามาดูราคากลางดูราคาต่อรองกันได้นะครับสำหรับแคมเปญของอเมร่าเดือนนี้นะครับ เรา มีหลายแคมเปญมากนะครับทั้งกลุ่มอาชีพทั่วไปพนักงานบริษัททั่วไปเป็น salary หรือเป็นกลุ่มอาชีพข้าราชการ
ครับ
นะครับข้าราชการ SME แพทย์หมอทุกอย่างนะครับสำหรับสิทธิพิเศษหน่อยก็จะเป็น กลุ่มอาชีพ ถ้าเป็นลูกค้าเก่า Nissan ลีสซิ่งเนาะนะครับก็จะมีฟรีดาวน์ให้ด้วยนะครับผมจัด
ครับ
อืม
แคมเปญสวยๆไปเลยกับอามิล่านะครับประวัติดีไม่ต้องมีคนค้ำนะครับ
อันนี้เป็นตัวท็อป
ตัวนี้เป็นรุ่นท็อปครับ
แต่งมาแล้ว
อันนี้คือ standard มาจากโรงงานเลย
อ๋อ จากโรงงาน
อ๋อ
ท่านผู้ชมจากโรงงาน
จากโรงงานเลยครับนี่จากโรงงานเลยนะครับลูกค้าจะได้ ลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ความปลอดภัยรอบคันมีนะครับระบบเตือน
สวยงามมากๆ
blind spot warning นะครับเตือนเวลารถเปลี่ยนช่องทางเลนนะครับหรือมีรถสวนมาด้านหลังนะครับ
อ๋อ
นี่ลองยูเทิร์น
เฮ้ยแต่พวงมาลัยมันหน่วงๆดีไหม
การกลับตัว
พวงมาลัยมันแบบ มันหน่วงมันบ่คุ้ม มันบ่เขาเอิ้นหยังล่ะพี่น้องกุ้งกุ้งกุ้งนะ
<laughs> มันไม่ฟรีเยอะครับพวงมาลัยครับระยะฟรีน้อยครับ
ใช่ใช่ใช่พวงมาลัยมันหน่วงดี แล้วตัวนี้มีตัวล็อกความเร็วใช่ไหม
ตัวนี้มี
มีไหม
ตัวล็อกความเร็วเนี่ยตัวเก่ามีตอนนี้ไม่ได้ใส่มาแล้วนะครับเนื่องจากเป็นนี้ลูกค้าเราไปลดในส่วนของตัวนี้เพื่อมาใส่ตัวเรดาร์เซนเซอร์
อ๋อ อ๋อเปลี่ยนแทนเปลี่ยนเป็นเรดาร์
ใช่ เราเปลี่ยนการใช้งานของรถใหม่นะครับ
อืม
เรดาร์เซนเซอร์ก็จะทำงานตั้งแต่ความเร็วรถนะตั้งแต่5 กิโลเมตรขึ้นไปนะครับมีคนเดินตัดรถนะตัดผ่านหน้ารถนะครับมอเตอร์ไซค์ผ่านตัดหน้ารถนะครับเราจะเบรกฉุกเฉินให้เรา
อ๋อเฮ้ยเบรกฉุกเฉินด้วยเหรอ
มีเบรกฉุกเฉินด้วย
อ๋อแต่เฮาบ่ทันได้การทดสอบได้แต่เบรกฉุกเฉิน
นะครับ <laughs> มีให้ครับ
ก็ รวมๆนะก็คือมันดูหนึ่งแหละหรูหรากับในระบบอีโคคาร์
ครับ
รถประหยัดน้ำมันเอาง่ายๆบ้านเฮามันต้องตอบโจทย์คนบ้านเฮาขับรถประหยัดน้ำมัน
ครับ ครับ ครับผม
ผมหนึ่งคนหนึ่งแหละตอนนี้ผมใส่รถของค่ายหนึ่งอยู่
ครับ
เป็นเครื่อง1,600
ครับ
ประหยัดน้ำมันนะแล้วอัตราเร่งดีมากแต่ ความหรูหราน่ะผมว่ายังสู้ตัวนี้ไม่ได้
ครับ ตัวนี้ได้
โอ้อยากได้เลย
ข้างนอกก็ดูสปอร์ตนะครับข้างในก็ได้ให้อารมณ์
ก็
หรูสปอร์ตสปอร์ตดู
ใช่ดูสภาพภายนอกนี่ขนาดยังไม่ได้แต่งแบบเหมือนใส่แม็กใส่ล้อแบบซิ่งๆอ่ะผมว่ามันยังบึงงามเลยนะครับ
ครับ ครับ ครับสำหรับลูกค้าต้องการแต่งเรามีทั้งแม็ก
อื
มีทั้งสเกิร์ตนะครับเปลี่ยนแม็กใส่แม็กโหลเตี้ยได้หมดนะครับมาดูมาติดต่อเราได้นะครับเรามีเซตในส่วนของเป็นแพ็กเกจให้นะครับอย่างบางท่านอยากเปลี่ยนแม็ก
ม ครับ ครับ
เกมเตี้ยนะครับอยากใส่แม็กขอบใหญ่ๆนะครับมีงบประมาณเท่าไหร่มาแจ้งเราได้บอกเราได้เราใส่ได้ให้หมดนะครับใส่ได้หมดเลย
ครับ
นะครับ
นับตั้งมือเป็นรถไอ้ยานอวกาศไปครับ
เรามีหลายรุ่นครับมีทั้งอเมร่านาวาร่าตัวใหม่ Nissan คิกส์นะครับ Nissan คิกก็มีเป็นรถ
อืม
ที่ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้านะครับ ท่านใดสนใจไปติดต่อที่โชว์รูมได้นะครับเดี๋ยวไปดูที่โชว์รูมกันนะครับ
มันรู้ เออ อย่าเหลือไม่มีซันรูฟนะ
ครับ
อ๋อไฟก็สวยนะไฟ
แล้วรูปเราก็
อืมโอ้ยมันไฮเทคมากเลยนี่
ร้อนได้
ใช่ค่ะ
ในไฟก็จะเป็นไฟ
โอ้สวย
ไฟทั่วไป
ครับ
ก็ยังไงนะท่านผู้ชมก็คือ จากที่ขับไปเรื่อยๆดูนี่ผมว่ามันบ่มีการกระตุก ไม่กระตุกไม่แบบหนืดจนเกินไปผมว่ามันพอดีนะไปขี่น้ำบานเนี่ยคือมันประหยัดน้ำมันครับท่านผู้ชม
ครับ
แต่ยังไม่เคยวิ่งไกลๆแต่ถ้าว่าผมว่าวิ่งไกลๆคงจะสบายแหละ
นั่งสบายด้านห้องโดยสารก็กว้างครับ
กว้างกว้างใช่ใช่กว้างมาก
ครับจุดขายของอเมร่าคือเขาได้ความกว้างนะครับนั่งสบายในระยะทางไกลเนื่องจากฐานล้อเขาก็ยาว
เกือบจะเลยว่ามันจะเขาเต้นรถพุ่นเนอะ เออขอท้านะท่านผู้ชมเอาผู้ใดสนใจที่จะมาทดลองขับ
ครับผม
มามื้อนี้
มาวันนี้ก็ได้พรุ่งนี้ไม่สะดวกวันนี้พรุ่งนี้ก็ได้ครับอีกวันหนึ่งครับพรุ่งนี้ยังมีอีกวันหนึ่งครับ
พรุ่งนี้ยังมี
พรุ่งนี้ได้อีกวันหนึ่งทั้งอเมร่าทั้งนาวาร่านะครับมาทดลองขับกันได้นะครับมาดู นวัตกรรมความปลอดภัยนะครับ
อืม
Intelligent ระบบต่างๆนี่ครับตัวนี้ก็จะเป็น
เบิ้งเบิ้งเบิ้งไม่เบิ้งเบิ้
นี่ค่ะ
จอนะครับนี่ครับ
งเบิ้งจอ เบิ้ง
กล้องรอบคันนะ
ตัวนี้จะเป็นทั้งหมด4ตัวนะครับตัวนี้จะเป็นกล้องหลังนะครับ
จูด
นะครับตัว
บ่ตรงเสย
ไม่ชินไม่ชิน
<laughs>
เนี่ยนะคะ
นี่เห็นไหมฮะสวยนี่ครับจอดก็จะตามเส้นเลย
อ๋อลืมดูตัวนี้อันนี้เราเฉียงอยู่เห็นไหมท่านผู้ชมเขาเฉียงอยู่เขาเอียงอยู่นี่นี่เบิ้งเบิ้งผมจะเล่นให้มันตรง
นี่ตัวนี้ก็เป็น นะครับมันเอียงครับเห็นไหมฮะ เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่
นะครับ <laughs> นี่
นี่สำหรับเหมาะสำหรับมือใหม่เลยนะนี่
ครับ นี่
นี่ตรงเอาเอียงจักหน่อยเข้าปุ๊บ
ครับ นี่ก็ได้ครับ
ปุ๊บนี่ไปจอดในห้าง สบายๆเลยนี่
นี่
เฮ้ย
ตรงเป๊ะ
เป๊ะ
นะครับ
ปุ๊บโอ้สุดยอด
อีกหนึ่งตัวนะครับนี่ลูกค้าอันนี้คือจอหลักนะครับมันจะแบ่งเป็น2ฝั่งนะครับตัวนี้ก็จะเป็นกล้องมองหลังตัวเดียวตัวนี้จะเป็นกล้องรอบคัน
คือ ครับ ครับ
รอบคัน
นะครับเห็นไหมครับปุ่มคาเมล่ากดอีกหนึ่งครั้ง
ทำอะไรต่อ ถ่ายรูปได้ด้วยเหรอ
อีกหนึ่งครั้งอีกหนึ่งครั้งจะตัดเข้าสู่กล้องด้านซ้ายเฉพาะล้อซ้ายของเราเนี่ยครับนี่
อ๋อเห็นมือด้วย
เอาไว้สำหรับท่านสุภาพสตรีจอดข้ามฟุตบาท
เห็นมือเอากล้องอยู่ใส
นี่ครับมีกล้องอยู่นี่กล้องอยู่นี่กล้องอยู่นี่อยู่ข้างกระจก
อ๋อกล้องอยู่ไอ้ กล้องอยู่ห่างกระจกอ๋อ
นะครับ สำหรับสุภาพสตรีนี่ครับไปจอดรถข้างฟุตบาทขับไม่ค่อยชินนะครับไม่ มันเป็นที่ต่าง
อืม
มองด้านซ้าย ด้านซ้ายคือจุดบอดสายตาของเรา
เห็นเลย เราไม่ต้องลงไปดูเลย
ใช่เราไม่ต้องไปชะเง้อดูนะครับ
อ่ะแล้ว ในฝั่งนี้ไม่มีเหรอ
ฝั่งนี้เป็นจุดที่เรา
ที่เราเห็น
เห็นอยู่แล้วนะครับแต่ฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นจุดอับสายตาของคนใช้รถนะครับ
อ๋อ
อ๋อใช่ใช่ใช่
เพราะฉะนั้น ก็จะตัดเข้าสู่โหมดด้านซ้ายนะครับเอาไว้จอดข้างฟุตบาท
อืมซ้าย
เอายื่นมือออกไปไอ้ยื่นมือออกไป
เพราะ อันนี้นี่อันยื่นมือไปนี่ครับ
เอาไหนไหน
ยื่นมือออกไปเห็นมือพี่น้องเห็นมือ
นะครับเดี๋ยวไว้อยู่ด้านซ้ายนี่ก็จะเป็นเส้นกะระยะล้อเราเนี่ยเวลาพี่หมุนพวงมาลัยเนี่ยครับล้อก็จะอยู่ประมาณนี้
อ๋ อ อ๋อเห็น
นะประมาณนี้ประมาณนี้
เดี๋ยวนะ ไอ้คอมเมนต์ยังวัน
อ๋อดูอ่าน
เป็นพรีเซนเตอร์ด้วยครับแอดค่าตัวแพ้โอ้ค่าตัวว่าค่าตัวกันได้ขี่รถนี่แล้วโอ้รถไม่ได้ไปขี่อาทิตย์หนึงบุญ
นะครับ นี่กดอีกหนึ่
อืม
งครั้งก็จะเป็นเฉพาะกล้องมองหลัง
อ๋อกดบินหนึ่งครับ
อ๋อ
ใช่มีหลายโหมดให้เลือกนะครับกดอีกหนึ่งครั้งก็จะกลับสู่เมนูเดิม
เออขอท่า
นี่
ลูกเล่นเยอะมากเลย
ไปพาไปเบิ้งข้างนอก
นี่กล้องรอบคัน
นะ
ไปเบิ้งข้างนอกไป
มันดีมันดีตรงนี้นะครับ
มัน
เปิดกระโปรงหน้าเบิ้ง
เปิดกัน
เครื่องไปเบิ้งเครื่อง
อ๋อขอบคุณค่ะพี่
สวัสดีครับ
อันนี้ body มันงามมากเลยนะคะ สวย นี่ค่ะ
นี่มาเบิ้งเครื่องครับ เครื่องยนต์ 1,000 cc
1,000
1,000 cc 1,000 เทอร์โบนะครับมันเป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่นะครับ
อ่า
นี่ สวยๆสวยๆเครื่องสวยๆนะครับ
แบตเตอรี่
ได้ทั้งความแรงได้ทั้งความประหยัดนะครับมีระบบ Idling Stop นะครับที่เข้ามา
สวยนะ อืม
โดยเครื่องยนต์ตัวใหม่ตัวนี้นะครับจะเพิ่มแรงม้าเพิ่มขึ้นมานะครับจากตัวเดิมจากตัว79แรงม้าใน Eco Car เฟสแรกเนี่ยตัวแรก 1.0 เทอร์โบเราได้แรงม้าถึง100แรงม้านะครับ
100 แรงมั้ง
ไปเลย
โอเค
นี่
ครับนี่คือเครื่องยนต์ตัวใหม่
เอาฝากเชิญชวนเด้อพี่น้องเด้อ ปึ๊บมา
ครับผม
ฟังนี่เสียงมันจะแห้งนะ
<laughs> เดี๋ยวฝากเชิญชวนด้วยนะครับ ลูกค้าที่ผ่านไปผ่านมาหรือลูกค้าที่อยู่ใน เพจนะครับอยู่ในเพจนะครับ
ครับผม
เชิญชวนมาทดลองขับได้นะครับ เดี๋ยวมีอันมีแล้วก็ทีมงานอีก2ท่านนะครับ มาให้บริการวันนี้ฝาก ตัวนี้ด้วยนะครับ เป็นคูปองมูลค่าใช้แทนเงินสดได้นะครับ100 บาทนะครับ เข้ามาจับจ่ายใช้สอยอยู่ในอาณาจักรหมูเงินล้าน <laughs> นะครับอาณาจักรหมูเงินล้านเรามูลค่า100
ใช่ใช่
บาท1ท่านนะครับใช้ได้แทนเงินสดเลยนะครับซื้ออะไรก็ได้ในนี้นะครับ ได้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวฝาก คุณพี่
ได้
ฝากแอดมิน
อยู่น้ำผมครับท่านผู้ชมผู้ใดอยากได้ผู้ใดอยากได้ต้องมาทดลองขับรถ
ประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับ ครับผม
น้ำมันฟรี ว่าจะมีใบขับขี่เนาะขอให้มีใบขับขี่ใช่
ครับผมขอใบขับขี่ ใบหนึ่งครับ
ขอให้มีใบขับขี่ขอบคุณครับนะครับสวัสดีครับนี่ก็คืออีก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
หนึ่ง ผู้สนับสนุนเพจโน่นนี่แดงบ้านเฮาหรือเพจแอดมินบ้านเฮาจริงๆบ่มีเฉพาะรถเก๋ง ไอ้รถกระบะก็มีซึ่งผมขอขับรถเก๋งมันเป็นรถเครื่องยนต์ตัวใหม่ซึ่งเป็นรถอีโคคาร์แค่ 1,000 cc แค่ 1,000 cc แต่ว่าขับโอ้โหนุ่มมากเหมือนรถสปอร์ตเลยเหมือนรุ่นพี่เขาอะเหมือนบอกเหมือนผมเคยขับเลยจริงๆผมก็ไม่เคยขับนะสปอร์ตนะแต่ว่าผมมองแล้วมันเหมือนพวก GTR นะท่านผู้ชมเป็นรถที่อยู่ในไฟฝันที่ผมอยากจะใส่เลยอะผู้ใดที่อยาก มาทดสอบขับรถไม่ว่าจะเป็นรถกระบะก็มีเป็นเกียร์ออโต้นะครับผมกลับมาได้นะครับมือนี้มืออื่นนะรอติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับสำหรับไลฟ์สดในมือนี้ก็คือ Nissan ทดสอบ Nissan สวัสดีครับ